นี่เรามาดูการ์ดจอแดงกันบ้าง การ์ดจอค่ายแดงไม่ใช่สีแดงนะ สีดำ ในราคาไม่เกิน 30,000 9060 XT เป็นตัว8 จิกก็เหมือนกัน 9060 XT มีทั้งรุ่น VRAM 8 จิกแล้วก็รุ่น VRAM 16 จิกราคาส่วนต่างก็ประมาณสัก 2,000 เหมือนกับ 5060 Ti ที่มี VRAM 8 จิกแล้วก็ 16 จิกอ่ะราคาก็จริงๆก็ใกล้ๆกันนะ ราคาก็ใกล้ๆกันนะตัวนี้เป็นจากแบรนด์ Power Color นะครับที่ใส่ไปจริงๆหน้าตาเนี่ยค่อนข้างธรรมดามากเลยนะ เรียบๆง่ายๆเลย ถ้ามองมาเนี่ยไม่รู้หรอกว่ามันคือการ์ดอะไรอะใช่ไหมเดาไม่ออกหรอก หรือว่าเดาออกวะ
ก็รู้ว่าเป็นค่ายแดงเฉย
เอารู้เลย เอาเพราะเขียนว่า Radeon เนี่ย Radeon Power Color 9060 XT ในราคา 29,580 บาท CPU Intel หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันประกอบด้วยกันได้ <laughs> ไม่ใช่ว่าต้องใช้ CPU AMD การ์ดจอ AMD นะ ก็คือ CPU Intel ก็สามารถใช้กับการ์ดจอ AMD ได้ หรือว่า CPU AMD ก็สามารถใช้กับการ์ดจอ NVIDIA ได้ ไม่ใช่ว่าเขียวๆ แดงๆ ไม่ใช่นะนะครับ ตัวนี้ก็เป็น CPU i5 14400F 10 Core 16 Thread Turbo Boost 4.70 GHz ตัวนี้ก็เป็น CPU ที่ขายดีที่สุดณเวลานี้อยู่แล้วนะครับ เป็นตัวที่ราคาเนี่ยไม่ได้แพงมาก แล้วก็คุณภาพประสิทธิภาพนี่ต้องบอกว่าเกินราคาจริงๆนะ ตอนนี้คือถ้า i5 14400F ก็อยู่แถวๆประมาณ 5,000 ต้องบอกว่าราคาถูกมากนะครับ ราคาถูกมากถ้าเทียบกับประสิทธิภาพนะ Motherboard เนี่ยใช้เป็นตัว Gigabyte B760M D3 HP จาก Gigabyte DDR5 RAM สล็อต RAM 4 ช่อง ตัวนี้ใส่เป็น 2 ช่อง 32 กิก ตัวเนี้ยถ้ามองสังเกตแรมก็จะมี 2 ตัวนะครับ Corsair Vengeance 16 กิก 2 ตัวใส่เป็น Dual Channel รวมกัน 2 ตัว 32 กิกนะครับ แล้วก็ยังเหลือให้ใส่ได้อีก 2 ช่อง ก็คืออนาคตสามารถใส่คู่หนึ่งอัพเป็น 64 กิกได้เลย Storage 1 เทราไบต์แล้ว ตัวนี้เป็น Kingston NV3 Read 6,000 Lite 4,000 จาก Kingston นะครับ ประกันศูนย์ 3 ปี Gen 4 นะครับ แล้วก็มี power 750 วัตต์ 80 พัทแล้วก็มีซิงค์ลมนะครับ Jonsbo CR-1000MAX ตัวนี้ ระบายความร้อนให้กับ i5 14400F ของเรา เคส Sama GZS เคสเนี่ยคุณหน้าคุณตากันดีเป็นเคสแบบง่ายๆใช่ไหมไม่ต้องแบบคิดอะไรเยอะ GZS รับจบให้เปลี่ยนไฟได้ โอ้ อย่างสวยอะฝาข้างกระจก Tempered Glass นะ ก็ใครที่อยากประกอบการ์ดจอ AMD ทางร้านเราก็มีประกอบทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 9060 XT ทั้งรุ่น8จิกรุ่น8จิก2พัดลม 3 พัดลม 9070 XT 16 จิกมีหมดเลยนะครับ สามารถสั่งประกอบได้ หรือไม่ว่าจะเป็น CPU AMD ก็ตามนะครับ เนี่ยเต็มตู้เลย ไหนวะ อ๋อไม่ใช่ <laughs> AMD อยู่นู่นเซล AMD อยู่นู่น ก็มีทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นตัวฮิตฮิตอย่างนี่ฮิตฮิตจะมาอยู่อย่างนี้ 7800 X 3D 9800 X 3D 9950 X 3D 9900 X 3D 9700 X มีทุกตัวพร้อมประกอบพร้อมจำหน่ายที่BONMECOM2 จัดให้ผม